ปรบมือรัวๆ โรเซ่ BLACKPINK คนดังเอเชียคนแรกที่ได้ขึ้นปกนิตยสาร Mastermind โรเซ่ BLACKPINK กลายเป็นคนดังเอเชียคนแรกที่ได้ขึ้นปกนิตยสาร Mastermind พร้อมกันนี้เธอยังได้แบ่งปันบทสัมภาษณ์สุดน่ารักเกี่ยวกับคุณพ่อของเธออีกด้วยค่ะ หลังจากที่นิตยสาร Mastermind ได้แชร์ภาพนางแบบคนล่าสุดผ่านทางบัญชีอย่างเป็นทางการ ซึ่งงานนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เธอคือสาวโรเซ่แห่งวง Blackpink ไอดอลสาวผู้เป็นที่รักของวงการแฟชั่น จากภาพลักษณ์อันงดงาม และรูปร่างสุด perfect ของเธอค่ะ หลังจาก Mastermind เปิดตัวโรเซ่ BLACKPINK ในฐานะคนดังเอเชียคนแรกที่ได้ขึ้นปกนิตยสาร สื่อต่างๆ ก็เริ่มรายงานข่าวและยกย่องโรเซ่สำหรับภาพถ่ายที่ยอดเยี่ยมของเธอ และเมื่อ Blink ทราบข่าวก็ไม่ลังเลที่จะแสดงความรักต่อโรเซ่ผ่านทางโซเชียลกันอย่างล้นหลามค่ะ และในการปรากฏตัวครั้งแรกกับนิตยสาร Mastermind โรเซ่ได้แบ่งปันความทรงจำและเหตุการณ์สำคัญในอาชีพการงานของเธอ ซึ่งไอดอลสาวได้กล่าวว่าคนที่เปลี่ยนชีวิตเธอไม่ใช่ใครอื่นนอกจากพ่อของเธอค่ะ โดยเธอได้กล่าวว่าพ่อของฉันเฝ้าดูฉันพิมพ์เนื้อเพลงและคอร์ดจากแล็ปท็อปของเขาเสมอ คอยเฝ้ามองฉันขณะเอื้อมมือไปแตะเปียโนจนสุดปอด เพื่อพยายามร้องเพลงเศร้าที่สะเทือนใจที่สุดของบียอนเซ่จนถึงเที่ยงคืน ดังนั้นฉันเดาว่ามันคงไม่แปลกที่เขาจะถามฉันว่าฉันอยากจะออดิชั่นที่ YG ที่กำลังจะจัดขึ้นในออสเตรเลียหรือไม่ ไอดอลสาวกล่าวว่าเธอโชคดีที่มีพ่อที่คอยสนับสนุน และกระตุ้นให้เธอได้ท้าทาย และใช้โอกาสของตัวเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้โรเซ่เคยให้สัมภาษณ์ในรายการซักแซงโชว์ว่า เหตุผลที่เธอมาออดิชั่นที่ YG เพราะเธอเล่นเปียโนและร้องเพลงตลอดเวลาจนถึงตอนเที่ยงคืน ซึ่งก็ทำให้ครอบครัวของเธอเข้านอนได้ยาก และนั่นก็คือเหตุผลที่พ่อของเธอลงทะเบียนให้เธอเข้าร่วมการออดิชั่นค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของโรเซ่ BLACKPINK ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ